สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีสาระการเงินดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับ เช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อที่จะนำมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือการมีรายได้มากขึ้น กับการประหยัดให้มากขึ้นและใช้จ่ายให้น้อยลง อันไหนสำคัญกว่า วันนี้มีคำตอบแน่ๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับสองสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เพื่อนๆควรจะทำให้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เพิ่มขึ้น หรือว่าการประหยัดให้มากขึ้นใช้จ่ายให้น้อยลงนะครับ หากเพื่อนๆอยากมีฐานะทางการเงินที่ มั่งคั่งมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เพื่อนๆจะต้องทำสองสิ่งนี้ให้ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะแนะนำที่เป็นพื้นฐานที่อยากจะให้เพื่อนๆทำให้ได้ก่อนนั่นก็คือการประหยัดเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ เรามาดูเหตุผลว่าทำไมนะครับ โดยเริ่มจากการหารายได้ให้มากขึ้นก่อนนะครับ การหารายได้ให้มากขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ต้นทุนเพิ่มนะครับ เป็นต้นทุน 3 อย่างดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. ต้นทุนทางด้านเงินทุนครับ 2. ต้นทุนทางด้าน แรงงานครับ และ 3. ต้นทุนทางด้านเวลานั่นเองนะครับ การที่เพื่อนๆจะมีรายได้มากขึ้นเนี่ย เพื่อนๆจะต้องใช้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือหลายๆอย่างนะครับ ประกอบกันนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆต้องการที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสัก1ธุรกิจนะครับผมกิจการเล็กๆของตัวเองเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องมีการระดมทุน นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมีเงินทุนนะครับ ต้องใช้เงินทุนนะครับในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ หรือหากเพื่อนๆมีงานประจำอยู่แล้วนะครับ อยากที่จะมีรายได้มากขึ้นจากงานประจำนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องทำ OT ซึ่งการทำ OT นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องใช้2อย่างนะครับ นั่นก็คือต้องใช้แรงงานมากขึ้นนะครับ และก็ต้องใช้เวลามากขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมว่าการที่เพื่อนๆจะมีรายได้มากขึ้นนั้น เพื่อนๆจะต้องมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้กลับกันครับ เรามาดูเรื่องของการประหยัดครับ เรื่องของการประหยัดนั้นเป็นสิ่งที่เพื่อนๆนะครับ ไม่มีต้นทุนอะไรเลยครับ แล้วก็สามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีนะครับ โดยการบริหารจัดการเงินที่มีอยู่นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆจะต้องใช้สติในการใช้จ่ายเงินให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับสองสิ่งนี้นะครับสำคัญนะครับ การหารายได้เพิ่มและการประหยัดนะครับ แต่เราจะเห็นว่าการประหยัดนั้นมันไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่าการประหยัดนั้นไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น อันนี้ก็มีส่วนจริงอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การประหยัดแม้จะไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับ แต่ถือเป็นพื้นฐานสำคัญครับ และการประหยัดนั้นจะไม่ทำให้เราจนลงอย่างแน่นอนครับ ลองคิดดูแบบนี้ครับว่าเพื่อนๆมีความประหยัดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะยิ่งมีเงินเก็บออมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการมีรายได้เพิ่มแต่เพื่อนๆไม่ได้ใช้จ่ายเพิ่มเลย เมื่อมีเงินเก็บออมมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำเงินเก็บออมตัวนี้ไปลงทุนต่อยอดเพิ่มพูนทรัพย์สินของเพื่อนๆได้อีกเป็นเท่าทวีคูณนะครับ แต่กลับกันหากเพื่อนๆไม่มีความประหยัดเป็นพื้นฐานนะครับ ต่อให้เพื่อนๆนะหามาได้มากเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะยิ่งใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้นครับ คนเราเนี่ยมีความสามารถในการใช้จ่ายได้เท่ากับรายได้ที่เราหามาได้ ฉะนั้นหากไม่ประหยัดเนี่ยไม่ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งจะซื้อความสุขให้ตัวเองมากขึ้น ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น และสุดท้ายก็จะไม่เหลือเก็บนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสรุปได้ว่าทั้ง2สิ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ให้ได้มากขึ้น หรือการประหยัดให้มากขึ้นใช้จ่ายให้น้อยลงเนี่ยทั้ง2สิ่งนี้ล้วนสำคัญทั้งสิ้นครับ แต่สิ่งที่อยากให้เริ่มวันนี้เลยนั่นก็คือการประหยัดเสียตั้งแต่วันนี้ครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลย นะครับ เมื่อเราประหยัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เราจึงค่อยๆหาเวลานะครับ หรือว่าหาเงินทุนนะครับในการที่จะหารายได้มากขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องต่อยอด ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเริ่มประหยัดได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ นี่เป็นสาระการเงินดีๆนะครับ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ อยากให้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะมีฐานะการเงินที่มั่นคงมากขึ้น แล้วก็มั่งคั่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใน EP หน้าจะมีอะไรน่าสนใจมาฝากอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ